ท่ามกลางวิกฤตน้ำท่วมที่คนกรุงเทพกำลังเผชิญอยู่ในตอนนี้เป็นผลให้ไม่ค่อยมีงานรื่นเริงเกิดขึ้นมากสักเท่าไหร่ แต่ในขณะเดียวกันยังมีอีกหนึ่งงานที่เป็นประเพณีสืบทอดปฏิบัติต่อกันมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 5 นั่นก็คือพิธีห่มผ้าแดงบูชาพระบรมสารีริกธาตุณ วัดสระเกศราชวรมหาวิหาร โดยงานนี้นอกจากจะมีพิธีกรรมทางศาสนาแล้วยังมีการออกร้านจำหน่ายอาหารสินค้าและการละเล่นอย่างหลากหลาย ซึ่งคนพระนครหรือคนกรุงเทพเป็นที่รู้จักกันในชื่อของงานวัดภูเขาทองครับ
ต้นไม้ ล้มลงไป ถึงกิ่ง
สำหรับการห่มผ้าแดงบนองค์เจดีย์นี้นะครับ นอกจากจะเป็นการจัดทำขึ้นเพื่อถวายเป็นพุทธบูชาแล้วนะครับ ด้วยสีอันโดดเด่นของผ้านี้ยังเป็นการแจ้งให้ชาวกรุงเทพมหานคร ได้รู้ว่างานวัดภูเขาทองได้เริ่มต้นขึ้นแล้วครับ และเมื่อไหร่ถ้าคุณได้มาเที่ยวงานวัดภูเขาทองสิ่งหนึ่งที่คุณไม่ควรพลาด และจัดว่าเป็นไฮไลท์ของงานนี้ นั่นก็คือการเดินขึ้นมาสักการะองค์พระบรมบรรพตบนภูเขาทองนี้แหละครับ โดยการลอดประตูทางขึ้นสวรรค์มาด้านบนของภูเขาทองนั้น เปรียบเสมือนการเดินทางขึ้นมาสักการะองค์สัมมาสัมพุทธเจ้าบนสวรรค์ซึ่งมีความเชื่อกันว่าเป็นการเสริมสร้างสิริมงคลเพิ่มพูนโชคลาภให้กับชีวิต พร้อมกันนั้นด้านบนของภูเขาทองก็ยังเป็นสถานที่ใช้ชมวิวกรุงเทพมหานครแบบ 360 องศา ไม่ว่าจะเป็นทิวทัศน์ในตอนกลางวันหรือยามค่ำคืน ก็สวยตรึงตาตรึงใจได้ทุกครั้งที่ขึ้นมาชมครับ มาทางด้านการละเล่นและมหรสพที่รวบรวมมาไว้โดยบางอย่างก็หาดูยากมากในปัจจุบัน ซึ่งก็เป็นสิ่งที่เร้าความสนใจของเด็กๆได้เป็นอย่างดี และในขณะเดียวกันผู้ใหญ่เองก็เหมือนได้ย้อนวันๆกลับไปในวัยเด็กอีกครั้ง งานนี้ก็เลยเรียกได้ว่าคงคอนเซ็ปต์สมกับเป็นงานวัดต้นฉบับไว้ได้อย่างสมบูรณ์แบบครับ
ก็คือประเพณีงานลอยกระทงแล้วก็ภูเขาทองเนี่ยอยู่คู่กับเมืองไทยมานานนะคะ แต่ว่าปีนี้เพิ่นว่าว่างแล้วก็มีโอกาสได้มาเที่ยวคลายเครียดด้วยช่วงนี้มีแต่ข่าวกระแสน้ำท่วมมาตลอดเลย ที่วัดภูเขาทองเนี่ยก็ยังยืนยันที่จะจัดงานครั้งนี้เพื่อเป็นการเหมือนคลายเครียดให้กับประชาชนคนทั่วไป ว่าจะไปไหว้พระข้างบนค่ะ
โดยงานในปีนี้ที่จัดขึ้นในระหว่างที่ชาวกรุงกำลังขวัญเสียไปกับเหตุการณ์น้ำท่วม ซึ่งหลายภาคส่วนก็ได้รับผลกระทบจากภัยธรรมชาติครั้งนี้ แต่ทางด้านพ่อค้าแม่ขายบางรายที่หากินกับงานนี้มานับหลายปี ก็เผยว่าน้ำท่วมไม่เป็นผลกระทบเลย กลับยิ่งเป็นการเพิ่มยอดจำหน่ายให้สูงขึ้นด้วยซ้ำครับ
ปีนี้บรรยากาศดูเหมือนเงียบแต่ว่าขายได้ยอดมากกว่าปีที่แล้วนะคะ คนเยอะ
น้ำพริกแม่เล็กค่ะ มาขายประมาณ 4 ปีแล้วค่ะ ก็ดีค่ะดี พี่ว่าไม่นะคะ เพราะของเรานี่เป็นอาหารที่สำเร็จแล้วก็ ไปเป็นของฝากได้นะคะ เป็นของตุนได้ อันนี้ไม่กระทบมาก
คอยประคอ มั่นคง
ถึงแม้ว่าประเทศไทยจะเจอกับปัญหาน้ำท่วมครับผมแต่เรียกว่าเทศกาลงานวัดต้นตำรับอย่างงานภูเขาทองยังได้รับความนิยมจากประชาชนอย่างล้นหลามก็เรียกได้ว่างานนี้เป็นงานที่สร้างสีสันก่อนที่ประชาชนจะหันไปเครียดในการฟื้นฟูบ้านเมืองหลังน้ำลดลงครับอนุพงษ์กังวลกิจถ่ายภาพธนวัฒน์สุขเกษมรายงาน
เราลูกหลานต้องคอยสืบสานอยังมั่นใจ ดูแลต่อ